ถามบิ๊กโจ๊กใช่ไหมว่า10
ครับ
ล้านเนี่ยใครเป็นคนมาเรียก
อ่า
แล้วทำไมบิ๊กโจ๊กถึงไม่ดำเนินคดีล่ะถ้าเกิดเขามาเรียกเงินตั้ง10
อืม
ล้านขนาดนี้บิ๊กโจ๊กตอบคำถามคุณอัจฉริยะเรื่องนี้กับนักข่าวว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
เขาบอกว่าถ้าผู้การนำเกียรติท่านโจ๊กไปบอกผู้การนำเกียรติแล้วผู้การนำเกียรติไปคุยกับอัจฉริยะว่ามีคนมาเรียก10เงินเนื้อ10
ไม่มี
ล้านจากท่านแต่ท่านไม่ให้เพื่อจะเรียกเหรอครับ
ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีนะ
ยืนยันว่าไม่มีนะครับ
โอเค ไม่มีครับ
แล้วเรื่องที่คุยกันที่ศาลกรุงเทพใต้ที่บอกว่าเป็นตัวกลางเนี่ยสรุปแล้วเขายืนยันว่าตัวของบิ๊กโจ๊กมีการคุยกับเขาจริงครับ อันนี้จะชี้แจงยังไง
คือผมยังไม่ได้คุยผมไม่ได้คุยอะไรนะผมไม่ได้คุยอะไรทั้งสิ้นนะ ผมก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับนะ
นี่
ปฏิเสธนะ
ไม่มีเลยนี่ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานตอบปฏิเสธบอกไม่มีเลยเรื่องบุคคลที่คุณอัจฉริยะออกมาบอกว่ามาเรียกเงิน10 ล้านบาทแลกกับการแฉบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กบอกผมไม่เคยขอให้คุณอัจฉริยะเป็นคนกลางไปประสานด้วยนะอันนี้หมายถึงดิวท
อันนี้ดิวลับรอบที่แล้วนะ
ี่คุณอัจฉริยะออกมาพูดรอบที่แล้วนะ
อืม
แล้วที่ผ่านมาก็ดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมคดีที่ยื่นฟ้องหมิ่นประมาทคุณอัจฉริยะก็เคยบอกไปแล้วไงว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มากระทบสิทธิ์ก็จะฟ้องไปตามกระบวนการ
ก็ยังไม่ได้ถอนฟ้อง
ไม่ได้ถอนฟ้อง
อืม
นะคะปฏิเสธหมดเลยทั้งเรื่องดิวลับทั้งเรื่องเงิน10 ล้านที่มีคนมาเรียกด้วยทีนี้บิ๊กโจ๊กก็พูดไปเทียบเคียงคดีเรียกรับเงินคดีเป้รักผู้การ140 ล้านน่ะท่านผู้ชมจำได้ไหมคือคดีนี้บิ๊กโจ๊กเล่าให้ฟังว่าเดิมทีตัวท่านเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทีนี้ต่อมามีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าชุดสืบสวนใหม่
อืม
และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะมีคำสั่งฟ้องตำรวจกว่า 20 รายที่เกี่ยวข้องไล่มาตั้งแต่ระดับสารวัตรรองผู้บังคับการไปจนถึงผู้บังคับการค่ะเป็นการสั่งฟ้องในข้อหาคดีอาญาด้วยบิ๊กโจ๊กบอกว่าคดีนี้ประชาชนสนใจกันทั้งประเทศมีผู้เสียหายชัดเจน ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมถึงไม่สั่งให้นายตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องออกจากราชการไว้ก่อน
อืมก็
ทำไมทีคดีตัวเองอะ
<laughs> อ๋ อ
ถึงถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนล่ะ
ก็บอกก็โดนอาญาเหมือนกัน
อย่างเงี้ยสองมาตรฐานไหม
อ
นี่บิ๊กืโจ๊กตั้งคำถามนะคะแล้วที่นายกบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมเป็นเพียงแค่คำพูดหรือเป็นวาทกรรมที่พูดมาพูดไปเท่านั้นเองลองฟังดูค่ะ
ม
แล้วทำไมไม่สั่งให้ออกแบบผมล่ะครับ ถูกไหมครับทำไมไม่สั่งให้ออกทั้งหมดนะครับนะก็เหมือนกับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมต่อสู้อยู่วันนี้ถ้าให้ประชาชนทั้งประเทศตัดสินก็จะเห็นได้ว่ามันสองมาตรฐานนะครับทำไมไม่สั่งให้ออกนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาก็ต้องหาคดีอาญาเหมือนกันถูกไหมครับนะ นะครับมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วถือว่าต้องหาคดีอาญาแล้วเสียหายไหมเสียหายเพราะมีผู้เสียหายชัดเจนนะครับเป็นคดีที่ประชาชนสนใจทั้งประเทศ อันนี้ผมถึงบอกว่าที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าจะให้ความยุติธรรมกับผมเนี่ยผมพยายามพูดให้ประชาชนเห็นว่ามันเป็นแค่วลีแค่วาทกรรมที่นายกเขาพูดไปนะครับนะอย่างนี้ทำไมนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บัญชาของตำรวจนะไม่ดำเนินการหรอครับ
ก็ตั้งคำถามว่า2มาตรฐานหรือเปล่าถ้าให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีเป้รักผู้การก็ต้องโดนด้วยสิ
อืม อันนี้ก็คือวนกลับมาเรื่องที่ตัวเองเนี่ยโดนให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ใช่แล้ววันนี้ก็ยังพูดถึงคดีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ที่ตนเองตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวสำนวนคดีนี้พนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนไปให้ปปช.แล้ว
อืม ครับ ลูกน้องบิ๊กโจ๊ก8 คน
ใช่ใช่คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าสำนวนคดีลูกน้อง8คนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์พนักงานสอบสวนสั่งฟ้องไปที่อัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตแต่ปรากฏว่าอัยการส่งคืนกลับมาให้พนักงานสอบสวนเนื่องจากสำนวนคดีเหล่านี้เป็นอำนาจของปปช.ไม่ใช่อำนาจของตำรวจที่จะสั่งฟ้องเองได้เพราะว่าเป็นความผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนจะทำได้เฉพาะคดีที่เป็นความผิดอาญาก็พวกคดีลักวิ่งชิงปล้นถ้าเป็นความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐบิ๊กโจ๊กบอกยังไงก็ต้องส่งสำนวนไปให้ปปช.ดำเนินการภายใน30 วันไม่ใช่ตำรวจจะมาดึงสำนวนไปสอบเองอย่างเงี้ยมันคือการทำผิดฝาผิดตัวแล้วตนเองก็กล่าวหาพนักงานสอบสวนทั้งชุดไปแล้วว่าอย่างเงี้ยมันคือการสอบสวนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ๋อ ก็บอกนี่ไงเห็นไหมนะฮะไม่งั้นอัยการจะตีกลับมาเหรอเพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ คือนักข่าวก็ถามด้วยนะแหมแต่อย่างนี้มันก็เข้าทางบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าล่ะเพราะที่ผ่านมาก็อยากจะผลักสำนวนไปที่ปปช.มาโดยตลอด
ครับ
ท่านก็บอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการอำนาจอยู่ที่ปปช.เพราะว่าคดีนี้เป็นความผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
ก็เป็นอำนาจที่ปปช.จะต้องเป็นคนฟันสิอาจจะผิดไม่ผิดก็ไปว่ากัน
พูดง่ายๆคือบิ๊กโจ๊กบอกมันจะต้องไปปปช.ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่คุณส่งไปอัยการเนี่ยเขาก็ตีกลับมาเห็นไหม
ใช่
บิ๊กโจ๊กก็จะชี้เรื่องของกระบวนการมันไม่ชอบตั้งแต่แรกต้นไม้เป็นพิษผลไม้มันก็เป็นพิษไปด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ